สาม เคล็ดลับหาหุ้นเติบโต สิบ เท่า หนึ่งในวิธีที่เพิ่มความมั่งคั่งของคุณได้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับอย่างอื่นนะ ก็คือหุ้นนั่นเองครับ และหุ้นที่เติบโตถึง สิบ เท่า หรือว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นหุ้นในฝันของหลายๆคนครับ เพราะว่าถ้าคุณหาได้เนี่ย เงินของคุณเนี่ยจะงอกเงยอย่างมหาศาลเลยครับ เช่น ถ้าคุณมี หนึ่งพัน โต สิบ เท่ากลายเป็น หนึ่งหมื่น ครับ ถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น โต สิบ เท่ากลายเป็น หนึ่งแสน ถ้าคุณมี หนึ่งแสน โต สิบ เท่ากลายเป็น หนึ่งล้าน ถ้าคุณมี หนึ่งล้าน โต สิบ เท่ากลายเป็น สิบ ล้านครับ ทีนี้ สาม เคล็ดลับในการค้นหาเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง คุณต้องรู้ก่อนครับว่า Mega Trend เนี่ยคืออะไร Mega Trend เนี่ยคือสิ่งที่ Impact คนทั้งโลกนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานหลายทศวรรษครับ ยกตัวอย่างเช่น Digital Transformation ก็คือคนเนี่ยจะหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น สอง คือ Aging Society ครับ คนทั้งโลกเนี่ยค่อยๆแก่ตัวขึ้น สาม คือ Climate Change หรือว่าภาวะโลกร้อนครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แต่จริงๆเนี่ย Mega Trend ยังมีอีกหลายอย่างมากเลย แต่สังเกตไหมครับว่า ทั้งสามตัวอย่างเนี้ยมีผลกระทบต่อคนทั้งโลกเลย และเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากครับ หุ้นที่จะโต สิบ เท่าได้ต้องอยู่ใน Mega Trend ครับ ข้อสอง เปลี่ยนจาก User เป็น Owner ก็คือเปลี่ยนจากการเป็นผู้ใช้กลายเป็นเจ้าของครับ จริงๆ หุ้นที่โต สิบ เท่าเนี่ยมันใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ หลักการนี้มันใช้ common sense ครับ คุณใช้อะไรแล้วคุณชอบ และคุณก็คิดว่าอนาคตเนี่ยอีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณก็ยังจะใช้อยู่ อันนี้แหละครับ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสโต สิบ เท่าครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณใช้ iPhone ครับ คุณชอบสินค้าของ Apple มาก ไม่ใช่แค่ iPhone นะ iPod เมื่อก่อนก็เคยใช้ MacBook ก็ใช้ Apple Watch ก็มี iPad ก็มี เรียกว่าชอบแล้วก็เสียตังค์ให้กับ Apple ไปเยอะมาก และอนาคตก็ยังจะใช้ต่อไป ทีนี้มาลองดูตัวเลขจริงกันครับ นี่คือราคาของหุ้น Apple ในวันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญครับ วันนี้คือวันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ คุณตัดสินใจว่าจะไม่เป็นแค่ user แล้วนะ ฉันจะเป็น owner คุณก็เลยเริ่มซื้อหุ้น Apple ครับ สมมุติว่า สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คุณซื้อได้เงิน หนึ่งล้านบาทนะ มาดูว่าวันนี้คุณจะมีกี่บาทนะครับ ตรงนี้คือ สองห้าหกสาม ถูกต้องไหมครับ อ่ะ เราย้อนไปสิบปีก็ต้องเป็น สองห้าห้าสาม ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับว่าวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ราคาหุ้น Apple อยู่ที่ประมาณ สิบหก เหรียญครับ ส่วนวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ตอนนี้เราจะหาดูว่าเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ราคาหุ้นตอนนั้นคือ สิบหก เหรียญใช่ไหมครับ ปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะ ผ่านมาแล้ว สิบ ปีนะครับ เราก็กด calculate ครับปุ๊บ ออกมา แปลว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบแทนของเราคือเกิน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตกต่อปีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จริงๆ นอกจาก Apple แล้วเนี่ยยังมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับ ที่คุณเนี่ยใช้อยู่ทุกวันครับ และในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โตเป็น สิบ เท่าเลยครับ เช่น Microsoft Visa Mastercard แล้วก็ Netflix เป็นต้นครับ ซึ่งหลักการเปลี่ยนจาก User เป็น Owner เนี่ยใช้ได้กับหุ้นทั่วโลกครับ และข้อ สาม สุดท้ายคือต้องถือหุ้นตัวนั้นได้นานด้วยครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับหุ้นที่โต สิบ เท่าหรือว่า พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องใช้เวลาครับ คุณต้องสามารถถือมันได้ เช่น ห้า ปี จริงๆ ห้า ปีนี่คือเร็วนะครับ ประมาณ สิบ ปี หรือว่า สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นแล้วก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ครับ และถ้าคุณสนใจนะครับที่จะให้เงินเนี่ยทำงานให้คุณโตขึ้นเป็น สอง เท่า สาม เท่า ห้า เท่า หรือเป็น สิบ เท่าเนี่ย แล้วคุณเนี่ยก็ไม่มีความรู้มาก่อนด้วยนะครับ คุณจะเหมาะมากกับคอร์สมีชื่อว่ามือใหม่กำไรในหุ้นรุ่นที่ สาม ครับ คอร์สนี้เนี่ยผมสอนแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วครับ คอร์สนี้จะเหมาะมากกับมือใหม่นะครับที่ไม่เคยลงทุนในหุ้นมาก่อนเลย หรือว่าลงทุนอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นครับ คอร์สนี้เนี่ยจะสอนให้คุณค้นหาหุ้นสไตล์ value investing ครับ ก็คือเฟ้นหาบริษัทที่ดีแล้วซื้อมันในราคาที่ถูกครับ โดยเราเนี่ยจะเรียนกันถึง สี่ วันนะครับ ครั้งละ สอง ชั่วโมงนะ รวมแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ นาทีเต็มครับ สอนไปจนถึงวิธีเลือกโบรกเกอร์ และก็เปิดพอร์ตด้วยครับ สนใจคลิกที่ bio ครับ แล้วไว้เจอกันในคลาสครับ